บัดนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบหก ข้าพเจ้านาย WisuwatBhoka ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิ คุเนหิ ธรมาโน ทานิ ปาระมีหิ จะทิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุ อัตราคคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ สักขะโมคคัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขะระตะเต จันตลิกเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตรุวนะคาเนเคหะวัตุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลถะลวิสเม ยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราชนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสริตะ วัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตตะคุณโยกาวัสสปวัตตัง อสุมิตยมหิปิตเถวะยถาติทันเทเอกังวินาตติต ติ ตทิตะเรสะมะสัมภะเวนะโลเกกทาจิจจะเจเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุตถสัทธังบิญญูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกะถัน จุปะลัพพนียัง เกสัญจิสุตุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตังปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานังปุญญจิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสมากิเลสะมละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสะเลหุปะเสวนียัง ปานิหิจาปิสรนังคมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนะจิตตา ตถานุปาลิจริยาสถารตาจะ ปุญเยนะตัถะสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโต โลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสสยะจายาจยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชะสิริโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชวิโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นินญานิโกธัมมทรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทารังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชะชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสะเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมการะอัตตกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาทาตา นะโมโอมาตายารัตสะรัตนัตยสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกเปลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตติหิภิกขุสาเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยหุเยนะสันนิปติตาโหติตภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสาเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยหุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยังปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภัสเสยามติ อัตถโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะภะวาปุริโสสัมมันจิตังวาปะหังปสาระยะปสาริตังวาปะหังสมินเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อาตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคานังอาภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตะสังคันติอาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคานังอาภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรขันติบันทิตาติ <coughs> อาตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคานังอาภาสิเชตวา ขีลังเฉตวาปลีกังอินทขีลังโอหจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคานังอาภาสิเยกิจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติ อปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัฏฐโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตวัญจสุสุงภควาเอตถะโวจะ <coughs> สิโลกะมนุษย์กัสสามิยะถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันลินาโลมหังสาวิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเต วิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง ศาสนังเตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสานะทัสนังอเปเกสตะมัทกุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานะมัท มัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุตาหุงตันจะสพัง สัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตาอิสามิกิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวะยะขาภุมมากปิโลทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ชาสาสาเหมาวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สาตาคิราติสหัสสา ยักขานานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อิเจเตโสรสะสหัสสา ยักขานานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เวสามิตาปัญจสตา ยักขานานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง กุมภิโรราชะกหิโก เวปุลสะนิเวสนัง ปิญโยนัง สตะสหัสสัง ยักขานัง ปยิรุปาสติ กุมภิโรราชะกหิโก โสปาคะ สมิติง วนัง ปุริมัญจะทิสังราชาทัตตารัตโถปัสสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินัญจะทิสังราชาวิรุฬโหตปะสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชา ยสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตตันละมานาอัฏฐสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามเสโถจากกินนุขันธุนิขันธุจัปปนาโรอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคณโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะทิมพรูสุริยวัจสาเอเตจัญเยจะราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัปพลสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสบาคาสมิติงวนัง เยนาคาราชีสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเต วนมัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสนะหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสานะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาวิสมาสุราธานะเวทัสสาเวปจิตติสุจิตติจะปหารโทนมุจิสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุภัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสะหัสสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายสัพเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนังเวทูจะเทวาสาลีจะ อาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูปุรคิตานัคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวาสุ วาสุนังวาสโวเสโทภโกปาคาปุรินโททัสเสเตทัสถากายสัพเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอาทาคูสาภูเทวาชละมัคคิสิขานิวะอธิตกาจะโรชาจะอุมาปุพพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอนิชกาสุเดยารุจิราอาคูอาคูวาสาวานิสิโนทัสสิเตทัสถากายสัพเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกะอาคูอาคูมโนปทุสิกะอัฏฐคูหานโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสถากายสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สุกากรุมหารุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะขยหาปะโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาราคาชามิสกาจายสัสสิโน ธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสสิเตทัสถากายสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสมิตกาลามเสถโชตินามาจะอสวานิมานรติโน อาคูอะถาคูปาระนิมิตาทัสสิเตทัสถากายสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตวันนิโนนามันวะเยนะอาคาถุงเยจันยิสดิสาสหปวุฒาชาติมะขิลังโอคตินะมนาสวังทะเขมุขตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภมาปรมโตจะพุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติวนังสหัสพามโลกานังมหาพรหมาพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสสิตาอิสระอาคูปัจเจกวัสสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสมะมะเกมานะเสนาอภิกามิปัสสะกนะหัสสะ มันที่ยังเอถะคณหตะพันธะดาเคนะพันธมัทโวสมันตาปริวาริตะมาโวมุญจิจักโกจินัง อิติตถามหาเสโนกนะหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหาจัสสระกตวานะเพระวังอสัทธาปวุสโกเมโคทนายันโตสวิชโกตถาโสปจิทาวติสังกุโต อัสยังวเสตันจะสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานัตถภิกขโว เตจะอาตปามะกะลุงสุตวาพุทธศาสนานังวีระราเหปกามุงเนสังโลมันปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเตสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโต สุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุตตะ ทารัสสะสังคโหอนากุลาจะกามันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตากานันจะสังคโหอนวัชชานิกามานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะวินานิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตาเกเรนะ กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสมา นานันจะสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมะสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสถีคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สองบทสวดรัตนบริตยังกิจิวิตตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังวณีตังนโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังวณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังวณีตังยทัชชกาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังวณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวัณณยิสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญมหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัตตสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเต เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภาลานิอิทัมปิสังเครัตนังวณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปัจจุตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตัง อมตังวิกายหารตามุทานิพุติงพุญชมานาอิตัมปิสังเครัตนังวณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวิสมิงเตขีนพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติธีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังวณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจยังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจจังสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชนาชานตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสสะเวนะมาปรัมมะปรายะมาอิติกิรายะมาปิตะกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานยะคะ เหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชฌานขันติยามาภัพพรูปตายมาสมโนโนคารุยะธาตุเมหิอัตตนาวชาเนยตาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสวัจจาอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมาสมตตาสมาทินนา อหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัตถตุเมหิปะชะเหยาทะยะธาตุมเหอัตตนาวะ ชาเนยยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปสัฏฐาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมหิอุปสัมปัชชะวิหะเรยาถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมะปะมายุงชรุปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปกะมาโนปุญญานิกายิราธะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมะปะมายังชรูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปกะมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหตุ ยังชีวมาโนปกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนสุนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินติทุกเขเอสามโกวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินติทุกเขเอสามโกวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินติทุกเขเอสามโกวิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกะอปัณณกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกังพาหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะ อารามรุกขเจตยานิมนุสสาพยตัจฉิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะพุทสัพพทุกขาปมุจจติโยจะ พุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขูปสะมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนัปปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมปหินันตังอัปปะตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้น ก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะ ตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะนุปรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้ง ธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจมาตาบังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตนมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพภยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทรันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิยตาโหนตุขจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปทามิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชา เยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโพปปาติกา นินญาณิกังธัมมวรังปฏิจะเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะธัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิง สัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญสิทานิกัตสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมัตตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยะทิฏฐาวา อัญเยมัชฌัตตะเวริโน สัตตาติถันติโลกัสมิงเตภุมมา จตุโยนิกาป ปัญเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสะ เตสยังเยจิมังนปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโนเขมัปปะทัญจะปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกัน ตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ